โอเคครับ หลังจากหว่านปลามาได้ เป็นไงครับเชฟ จะกินหัวบ่
หัวปลาครับ
ขันกินหัวนี่จะได้เป็นผู้นำเด้
กินหัวมันยังบ่หนาว ดูครับ กินทั้งหัวเลยครับ จิ้มเลย
อันนี้น้ำจิ้มนี้ทำยังไงน้ำจิ้มนี่
น้ำจิ้มใส่ พริกข้าวคั่วหอมๆแล้วก็ผักชี
ดูครับสีสันน่ารับประทานนะน้ำจิ้ม ปลานวลจันทร์
สุดยอดครับ
กับปลาตะเพียนที่ไปหว่านมาเมื่อกี้นะครับสดๆร้อนๆ ยังเหลืออีกหลายตัวกำลังย่างอยู่
ทีเด็ด
มีเมนูอะไรอีกนะ ลาบ ปลา
มีลาบกับย่าง
ลาบกับย่างนะครับ
ว่าต้มเรากินแล้วเมื่อคืนเราก็เลยเอาเมนูแห้งๆไปเลย
โอเค
มาพ่อมาเก็บเบียร์
นะครับ ด้วยกันครับ
ปลาตะเพียนกับปลานวลจันทร์ มา
ดู
แก่เบียร์ตัว
เอาผักมา
จังหน่อย
เนื้อขาว
อยากเอาเบียร์ปะ
หวานฉ่ำ ดูครับ
เอาจังน้อยจังน้อย
ห่วยห่วยห่วยอย่าได้ยินเสียงเลย เซ็นเซอร์ได้นี่
คือดิมันยังปลองแปลง
ดูครับ
เขาก็นึงแล้วว่า พยักเขานี่อุ่นน้ำกันมั้งครับนี่ อุ่นน้ำกันเหรอนะ กินเต้น้ำกันเลย มามัด ผมมาไปเนี่ยเหรอ นี่เดี๋ยวเขาพูด อะไรวะ
ในหยาอีเล่
เป็นไงครับเป็นไงครับ
มาพอไหม เจ้า เจ้าเลยหวาน หวานเจี๊ยบ